สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ แกสบี้ ดอท คอม บ้านเล็กในซอยแคบสุขุมวิทหนึ่งร้อยเอ็ดนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะค้นหาพวกเราได้โดยการ search คำว่า แกสบี้ สุขุมวิท หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถามนะคะ จากลูกค้าที่สอบถามเข้ามาในเพจนะคะว่าพี่คะน้องไม่กินหญ้าทิโมเลยปกติกินแต่หญ้าขนกับผักสด จะฝึกน้องอย่างไรดีคะ กลัวมีปัญหาเรื่อง ฟัน เริ่มมีปัญหาเรื่องฟันแล้วหรือยังนะ และบ้านไหนนะคะที่ให้น้องกินผักสด ผลไม้สดนะคะ จนน้องเนี่ยเคยตัวเคยชินนะคะ การที่จะปรับให้น้องเนี่ยมากินหญ้าแห้งเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากมากๆ และมิมิเนี่ยจะต้องใจแข็งสุดๆ
ใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมา
บอกเลยนะคะว่าจะต้องใจแข็งมากๆ เพราะเด็กๆเนี่ยเขาเคยชินกับการที่ได้กินผักสดผลไม้สด และเนื่องจากสิ่งเหล่านี้นะคะ มันกินง่ายรสชาติดีอร่อยนะคะ มันก็เลยทำให้น้องเนี่ยเมินค่ะ เมินหญ้าแห้งนะคะ ฉะนั้นแล้วใครที่กำลังอยากที่จะปรับรีบปรับเลยนะจ๊ะ เพราะว่าการที่กินผักสดผลไม้สดมากๆเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพของน้องในระยะยาว เพราะหนึ่งเลยนะคะก็คือ น้องนะคะจะมีอาการท้องอืดท้องเสียได้ง่าย มีอึที่นิ่ม นิ่มจนเกินไป เพราะว่าในผักสดผลไม้สดเนี่ยมีปริมาณของน้ำค่อนข้างที่จะ สูงมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังและยิ่งนะคะ เราไปซื้อตามท้องตลาดนะคะ อาจจะมีสารเคมีปนเปื้อนได้นะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยซื้อแบบปลอดสารเนี่ยก็คือดีเยี่ยมเลยนะคะ และก็ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งเลยนะคะ การที่เราให้น้องกินผักสดผลไม้สดเนี่ยมันจะทำให้กินฉี่กินอึน้องเนี่ย ฉุนสุดๆไปเลยนะคะ คนเนี่ยชอบบอกว่าน้องอ่ะอึฉุนฉี่ฉุน พอได้ไปถามเท่านั้นแหละค่ะคุณค่ะ ให้น้องกินผักสดผลไม้สด มันก็จะเป็นเยี่ยงนี้แหละค่ะ การที่ให้น้องนะคะกินหญ้าแห้งนะคะ อาหารเม็ดและน้ำสะอาดเป็นหลักเนี่ย มันช่วยในเรื่องของระบบลำไส้ได้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าอาหารหลักของหนูแกสบี้แล้วเนี่ย เขาต้องการไฟเบอร์ในปริมาณที่สูงนะคะ ซึ่งในหญ้าที่นิยมให้มากที่สุดเลยเนี่ยก็คือหญ้าทิโมทีนะคะ หาง่ายมากในท้องตลาด เพราะว่ามีการนำเข้าหญ้าชนิดนี้นะคะ มาให้กับสัตว์เลี้ยงของเรา ไม่ว่าจะเป็นน้องกระต่ายนะคะ หนูแกสบี้ ชิชิล่านะคะ และก็แฮร์รี่ดอก แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเนี่ย เขาก็กินหญ้าตัวนี้เนื่องจากหญ้าตัวเนี้ยมีคุณประโยชน์สูงสุดเลยนะคะ และมีหลายเกรดมากด้วยเช่นกันนะคะ และอีกข้อหนึ่งเลยนะคะ ที่อยากจะฝากเตือนมิมิและป๊าป๊านะคะ ที่ให้น้องกินผักสดผลไม้สดเป็นหลัก เป็นหลักเลยนะคะ เพราะว่าบางบ้านเนี่ยไม่ให้หญ้าเลยนะจ๊ะ ให้แต่ผักผลไม้เลย อันนี้ไม่สมควรเด็ดขาดเลยนะคะ ย้ำว่าเพื่อสุขภาพที่ดีของน้องเนี่ย เราไม่ควรที่จะให้น้องเนี่ยกินผักผลไม้สดอยู่ตลอดเวลานะคะ และบางคนเนี่ยให้ผักบุ้งด้วย ผักบุ้งไม่ควรให้เลยนะคะ เพราะว่ามียางสูง เสี่ยงมาก เสี่ยงต่อสุขภาพของน้อง มากๆ และที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือฟันของน้องนะคะ เพราะว่าน้องแกสบี้เนี่ยเป็นสัตว์ฟันแทะ ฟันเขาเนี่ยจะยาวออกมาเรื่อยๆ และเรื่อยๆ และตลอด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  ในกรณีที่เรานะคะ ไม่ได้ให้น้องกินหญ้าหรือว่าไม่ได้ให้น้องเนี่ยแทะรับฟันเลย ฟันของน้องอาจจะมีปัญหาในเรื่องของฟันยาว ฝีรากฟัน และฟันของแกสบี้เนี่ยไม่ได้มีแค่สองซีกหน้านะจ๊ะ ข้างในเขาเนี่ยมีฟันเยอะมากตามรูปนี้เลย อันนี้ก็เอามาจากนาย มาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่าจริงๆแล้วแกสบี้ฟันเยอะมากเลยนะ และเราเนี่ยจะนอกจากที่เราจะดูแลเขาในเรื่องของ ทางเดินหายใจ ระบบภูมิคุ้มกัน ระบบลำไส้ เรายังจะต้องดูแลช่องปากของน้องด้วยนะคะ เพราะว่าฟันแกสบี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะยาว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 อยู่เสมอ หญ้าที่ดีและรับฟันแกสบี้เลยนะคะ ก็คือทิโมธี แห้ง แห้งเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยจะถูกใจเด็กๆสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าแบบว่าเป็นเกรดแบบธรรมดา หรือว่าเกรดม้านะคะ มันก็จะมีความที่แบบว่ามีก้านแข็งบ้าง แต่คุณรู้ไหมว่าตรงนั้นน่ะคือประโยชน์ เพราะว่ามันช่วยรับฟันน้อง และคุณจะไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องที่จะต้องพาน้องไปก่อฟัน ถ้าเราสามารถที่จะฝึกให้น้องกินหญ้าทิโมทีได้ตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งที่ฟาร์มของเราเนี่ยจะให้น้องนะคะ แทะทิโมทีกับคุณแม่ตั้งแต่เกิดมาเลย เกิดมาเนี่ยน้องก็จะได้ริมรสได้ชิมกับทิโมทีเลย เพราะว่าการที่เราจะ รอหกเดือนแล้วค่อยเอาหญ้าทิโมให้น้องกินเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ ฝึกยากแล้ว เพราะว่าน้องเนี่ยก็จะงองแงแล้วก็คือจะไม่อยากกิน จะไม่เคยชิน จะชินกับอะไรที่มันนิ่มๆอ่ะอย่างเช่นใบอัลฟาฟาอันนี้ให้เสริมได้ แต่จะไม่ให้เป็นหลัก ที่บ้านจะให้ทิโมทีเพื่อที่จะได้ไม่ต้อง เอ่อไปอยู่กับมิมีป๊าป๊าแล้วฝึกยาก อ่ะเราก็จะให้น้องทานตั้งแต่เบบีเลยฉะนั้นแล้วการที่เราให้ผักผลไม้น้องๆนะคะ ก็อยากจะบอกว่าให้ได้ แต่ให้เป็นเสริมให้เป็นรางวัลให้เป็นเสริมนะคะ เช่นอาทิตย์หนึ่งอาจจะให้สัก สองสาม ครั้งก็ได้ แต่ถ้าใครเนี่ยกลัวลูกเบื่ออยากจะให้ทุกมื้อได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่าให้เพียงชิ้นเล็กๆ ให้เพียงชิ้นเล็กๆเท่านั้น เท่านั้นเลย มาเรามาเริ่มการฝึกเด็กๆให้กินหญ้าทิโมทีกันดีกว่าจ้าไปเริ่มเลย วิธีฝึกให้น้องๆทานหญ้าแห้งนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายแสนง่าย แต่มีมีและป๊าป๊าจะต้องใจแข็งมากๆเลยนะคะ โดยเรานะคะจะนำหญ้าแห้งนะคะ ไปผสมกับอาหารที่เขาทานเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เช่นบ้านไหนให้ทานผักผลไม้เป็นประจำนะคะ เราก็จะเสริมด้วยหญ้าแห้งเข้าไปค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพิ่มขึ้นวันละนิดวันละหน่อย เพิ่มไปเรื่อยๆ และลดปริมาณของผักผลไม้จนน้องนะคะ ทานหญ้าอย่างสมบูรณ์แบบ เท่านี้แหละ แต่ในกรณีที่น้องไม่ยอมทานหญ้าแห้งนะคะ มิมิกับป๊าป๊าก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เราใช้วิธีนี้ไปเรื่อยๆ ค่อยๆลด ค่อยๆลดผักผลไม้ออกและเติมหญ้าแห้งที่สำคัญนะคะ พยายามช่วงแรกๆนะคะ พยายามเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนหญ้าในกรณีที่เขาไม่กินเนี่ย ก็พยายามที่จะเปลี่ยนและเอาออก และเอาหญ้าใหม่นะคะ มาใส่ให้น้องๆ เพราะว่ากลิ่นของหญ้าใหม่เนี่ย มันจะกระตุ้นความอยากอาหารให้กับน้องนะคะ ไปลองดู เชื่อว่าไม่เกินเจ็ดวันน้องกินหญ้าแห้งแน่นอน
ผักผลไม้สดให้มากไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ
และสำหรับบ้านไหนนะคะ ที่เจ้านายเลือกกินมากนะคะ เขี่ยแล้วเขี่ยอีกบางตัวนะคะ กินแต่ใบไม่กินก้านไม่กินดอกบางตัวกินแต่ดอกไม่กินใบไม่กินก้านโอ้ยร้อยแปดปัญหา และไม่ว่าจะเปลี่ยนหญ้ามากี่ยี่ห้อ ก็ยังไม่ถูกใจเจ้านายอีก เออ แบบนี้นะคะ ต้องเจอไปไปนะคะ ไปไปทิโมทีอบ รับรองว่าเด็กๆนะคะ จะต้อง ชิมริมรองแน่นอน เพราะว่าไปไปนะคะ เป็นหญ้านะคะ เกรด super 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 premium เลยนะคะ ที่นำเข้ามา และก็กลิ่นหอมเย้ายวนใจสุดๆ เขียว หอมและนิ่มมากนะคะ อารมณ์แบบ พรีเมียม super premium luxury สุดๆเลยสำหรับหญ้าตัวนี้นะคะ และถ้าเด็กๆตัวไหนนะคะ ที่กำลังฝึกหัดกินหญ้าทิโมทีนะคะ และกินยากเรื่องมากเลือกเยอะ <laughs> แนะนำว่าให้นำไปไปนะคะ ไปลองเพราะว่าไปไปเขามีดีที่ กลิ่น กรอบ เขียวและก็ราคาน่ารักมิตรภาพสุดๆนำเข้าโดยคนไทยของเรานี่เองนะคะ และถ้าใครสนใจนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูที่เพจของไปไป ตามนี้ได้เลยนะคะ ยาดีมีคุณภาพนะคะ และใครที่กำลังมองหานะคะ ทีมอัดเม็ดนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ เควีทีมนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นอาหารเม็ดที่มีคุณประโยชน์สูงมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับน้องๆแกสบี้มาก เพราะว่านอกจากมีทิโมทีเกตพรีเมียมแล้วนะคะ ยังมีส่วนผสมของดอกไม้ด้วยนะคะ ก็คือดอกอัญชันและดอกดาวเรืองนั่นเองนะคะ ซึ่งช่วยในเรื่องของผิวหนังเส้นขน และไม่ต้องกลัวว่าน้องจะท้องอืดนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ไม่ว่ามิกกับอะไรก็อร่อยและช่วยในเรื่องของระบบลำไส้ได้ดีเยี่ยม ที่สำคัญถ้ากินคู่กับทิมไปไปแล้วแล้วก็ น้องสุขภาพดีแน่นอนและ กินได้เยอะแน่นอนค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะลองลองดูนะคะ ใครที่บอกว่าน้องไม่กินทิม น้องกินยาก ลองเอาไปให้เจ้านายที่บ้านเลยนะจ๊ะรับรองว่า
กลิ่นหอม เย้ายวนเจ้านาย ไปไปทิโมที ชื่อนี้ย่าอร่อยแน่นอน และถ้าใครนะคะรู้สึกว่าเส้นเขายาวเกินไปนะคะ ก็สามารถที่จะใช้กรรไกรเนี่ยตัดให้กับเจ้านายได้เลยนะคะ จะช่วยให้ทานได้ง่ายขึ้น แบบนี้เลย กลิ่นหอมมากนะคะ และก็ ก้านกรอบใบนิ่ม กินง่าย เจ้านายปลื้ม และสำหรับตัวไหนนะคะที่ไม่กินหญ้าทิโม แนะนำให้ลองไปไปเลยนะคะ เอาหญ้าไปไปเนี่ยฝึกให้กับเจ้านายรับรองว่ากินหมดกินเกลี้ยงแน่นอนหญ้าเขาเนี่ยเกรดคุณภาพสุดๆเลยนะคะ ลองไปหาซื้อให้เจ้านายลองชิมกันนะจ๊ะ เข้ามาดูเด็กๆได้ที่ร้านค้าของเรา แกสบี้ ดอท คอม แกสบี้ ดอท คอม ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาทจ้า